แต่ชอบกางเกงนักมวย ไม่ได้เกิดมันในครอบครัวเพียบพร้อมแต่ไม่เคยร้องขอความเห็นใจ ด้วยความยากจนเลยต้องอดทนเกินใคร ยึดถือถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจตรงมาตรงไปปากร้ายแต่ใจดี สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น ก่อตั้งหน่วยกู้ภัยสยามนนท์เพื่อช่วยดูแลสังคมที่วุ่นวายให้มันดีเหตุด่วนเหตุร้ายคอขาดบาดตายก็ช่วยฟรี อดอยากปากแห้งถ้าให้เราช่วยก็ยินดีอยากมอบสิ่งดีๆเพื่อตอบแทนสังคม สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพัดคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้พบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 9:30 น.โดยประมาณนะครับ มาเจอกันที่นี่นะครับ มาเจอกันที่นี่แล้วนะครับต้องบอกเลยว่ามีในเรื่องราวความรู้ดีๆเนาะ เทปนี้เป็น EP ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยผมให้ดูหลวงพ่อแดงนะครับรุ่นแรกเนื้อทองแดงไป เดี๋ยววันนี้ผมให้ดูเนื้อเงินนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อ่ะโอเค นี่คือที่ผมถืออยู่นะเมื่อวานผมให้ดูทองแดงไปนะครับ เมื่อวานจริงๆแล้วอยากจะให้ดูเหมือนกันนะ เมื่อวานนี้สอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทบทวนกัน ทองแดงกับเงินดูไม่ต่างกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญเงินที่ต้องบอกเลยว่าแม่แชมป์จริง ๆ นะครับ เหรียญนี้เนี่ยผิวกระจกเลยนะครับ เหรียญนี้นี่ผิวกระจกเลยอ่ะสิ่งแรกที่เราดูเหมือนเดิมครับ เมื่อวานบอกไปแล้วนะครับ การดูทองแดงกับดูเงินเหมือนกันนะครับ สิ่งแรกที่เราดูครับ ดูนี่ครับ ใบหน้าก่อนจำใบหน้าให้แม่นเห็นไหมครับ ตาลึกนะครับ ตาลึกปึ๊กเลยนะครับ ลึกมากเห็นไหมครับตาลึกเปลือกตาเป็นสันคมเลยเห็นไหมครับ เป็นสันคมเลยนะครับคมมากนะครับ ลายผมนะครับลายผมต่างๆคมชัดนะครับคมชัดนะครับคมชัดนะครับ คมชัดนะ มาดูตำหนิว่าเหมือนกับเมื่อวานหรือเปล่านะครับดูขอบลายผมนะคมชัดนะครับ ดูตาเนี่ยตาที่ผมบอกครับตาลึกนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสัน เนี่ยเป็นสันคมนะครับเป็นสันคมนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับสวยเหมือนปั๊มมาใหม่ๆเลยนะครับสวยมากนะครับดูครับ เพื่อนๆดูครับเมื่อวานนี้ผมบอกว่าหลวงพ่อแดงเนี่ยหนึ่งตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับต้องคมชัดใบหน้าต้องเป็นบล็อกนี้เท่านั้นนะครับ ดูตำหนิครับเมื่อวานนี้ผมบอกไปแล้วเส้นบนไหล่นะครับมาดูว่ามีเหมือนทองแดงไหม ดูครับ เห็นไหมครับคุณเห็นเส้นบนไหล่ไหมอันนี้มันสวยจนแบบมันเงามากนะมันทำบางทีอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเห็นไหม เส้นเงามากเห็นไหมครับเห็นไหมเส้นคมมากเส้นบนไหล่นะครับเนี่ยเส้นบนไหล่แบบเดียวกับทองแดงเลยเห็นไหมเนี่ยเส้นคู่นะครับ เส้นคู่นี้มันอยู่บนไหล่นะครับเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวผมนี่ให้ดูนิดนึงเนี่ยเส้นคู่เนี้ยนะครับแต่ว่ามัน เห็นไหมเส้นคู่เนี้ยอยู่บนไหล่ คู่นี้ต้องคม นะครับมันเป็นมันโอ้โหมันถ้าเป็นเงินเนี่ยมันจะคมกว่าทองแดงด้วยซ้ำนะครับเมื่อวานเนี่ยทองแดงยังไม่คมเท่านี้นะเนี่ยเห็นไหมเส้นคู่บนไหล่เนี่ยคมมากนะครับคมมากนะครับเห็นไหมเส้นหู นะครับเส้นที่แตกมาจากหูเนี่ย ที่อยู่บนพื้นเหรียญเนี่ย นี่ครับตรงนี้คมมาก คมมากดูครับคมมาก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ภาพมันจะนี่เต้นนิดนึงเพราะว่ามันคือต้องบอกก่อนว่ามันคมมากไงแล้วเหรียญเงินเนี่ยมันสวยมากนะครับเหรียญนี้มันเหรียญที่สวยผมว่าตอนนี้เหรียญเนี้ยผมว่าแชมป์ที่สุดแล้ว สวยกว่านี้มีไหมมีครับแต่ผมยังไม่เคยเห็นครับเหรียญนี้ผิวกระจกเลยนะผิวคมมากครับผิวสวยมากนะครับมีเส้นนี้เห็นไหมครับ เส้นบนหูนะครับเส้นบนหู เมื่อวานได้บอกไปหรือเปล่าไม่รู้มันจะมีตรงนี้อีกเส้นหนึ่งแล้วก็มีเส้นบนศีรษะนะครับ ดูนะครับเส้นบนหู เล็กๆเห็นไหมครับ เส้นแตกบนหูเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นเส้นบนศีรษะเห็นไหมครับคมมากเห็นไหมครับ คมมากนะครับคมมากๆนะครับแล้วเหรียญเงินเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ารัศมีที่อยู่บนศีรษะหลวงปู่เนี่ยนะครับคมแบบคมชนิดที่ว่าเรียกแบบว่าโอ้ส่องเข้าไปเนี่ยแบบเหรียญแบบ เก๊ไม่ได้เลยนะครับเก๊ไม่ได้เห็นไหม เนี่ยตรงขอบศีรษะเนี่ยเห็นไหม รัศมีเนี่ยเปล่งประกายมากนะครับต้องบอกว่าเปล่งประกายมากเห็นไหมครับเห็นไหม เสี้ยนคมมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเนี่ยมันนิ่ม พอเงินมันนิ่มเนี่ยความคมมันจะชัดกว่าทองแดงนะครับ อีกตำหนิหนึ่งที่ผมบอกว่าสำคัญมากคือเส้นในหูนะครับอันนี้น่าจะคมกว่าทองแดงนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวส่องให้ดู เห็นไหมครับ โอ้ชัดเจนเลย คมแบบ คมที่มันคมกว่าทองแดงเพราะว่าต้องบอกว่าเงินเนี่ยมันนิ่มกว่าทองแดงไงเห็นไหม ขีดในหูเห็นไหมครับ ขีดในหูปกติเนี่ย ถ้าเราส่องทองแดงนะถ้าไม่ค่อยเจอเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ค่อยเห็นของจริงเนี่ยนะครับเราจะสังเกตยากมากนะครับแต่เหรียญนี้คมมากเพราะว่า ประเด็นคือเงินเนี่ยมันนิ่มกว่าเห็นไหมครับขีดในหูเห็นไหมขีดเดียวเนี่ยขีดมันจะเฉียงขึ้นเนี่ยไม่ต้องส่องกล้องก็ยังเห็นเลยนะ เนี่ยขีดมันจะอยู่นี้แล้วฟิบขึ้นนิดเดียวนิดเดียวของเก๊เนี่ยเส้นนี้ไม่ติดนะครับของเก๊เนี่ย ไอ้ขีดเส้นนี้ไม่ติดเห็นไหมครับ เนี่ย คมมากเห็นไหมครับ เนี่ยคมมากๆเลยเห็นไหมครับ ของเก๊เนี่ยไม่ต้องไปคิดนะของเก๊เนี่ยไม่ติดนะครับเพราะเหรียญนี้มันสวยมากแล้วต้องบอกว่าเหรียญเงินเนี่ยนะครับผมว่าเหรียญนี้สวยที่สุดแล้วนะเท่าที่เคยเห็นมาเหรียญนี้แชมป์จริงๆนะครับ ดูหน้าครับดูใบหน้าคมแบบโอ้โหชนิดว่านะทุกเขาเรียกว่าทุกมิตินะครับทุกมิติของเหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ยผมว่าอันนี้นะครับเห็นชัดที่สุดนะครับทุกมิตินะครับดูคางดูตัวหนังสือนะครับพระครูยานวิราชแดงนะครับแล้วคุณส่องผิวไปเนี่ยผิวเนี่ยนะครับเป็นรัศมีแบบทั้งเหรียญเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหรียญเงินเนี่ยมันนิ่มนะครับแล้วปั๊มรายละเอียดติดครบหมดเลย นะครับบางรายละเอียดเนี่ยทองแดงมันไม่ติดเพราะว่าทองแดงมันแข็งนะครับ มันแข็งนะครับอันนี้ติดทุกอนูติดทุกมิติเลยนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่สวยที่สุดเหรียญเงินในการสร้างเนี่ย83เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหายากมากนะครับ นี่คือน้ำตำหนิที่ผมบอกไปนะครับพอพลิกหลังนะพลิกหลังผมบอกไปแล้วว่าเหรียญเนี่ยต้องเป็นแอ่งกระทะเล็กๆนะครับเป็นแอ่งกระทะบางๆนะครับหูเจาะผมลืมบอกหูเจาะหูเจาะเล็กเห็นไหมครับ หูเจาะไม่ใหญ่หูเจาะต้องเล็กนะครับเหรียญโบราณหูเจาะต้องเล็กเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเสร็จปุ๊บนะครับคุณลองดูนี่นะครับหูปิ้นนะปิ้นโอ้โหปิ้นออกมาแบบธรรมชาติมากๆแล้วคุณดูนะครับขอบปิ้นตั้งเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้เก็บตะไบนะเห็นไหมมันปิ้นแบบปิ้นมหาการเลยนะครับขอบเนี่ยเป็นตั้งเป็นกระด้งเลยนะครับเห็นไหม ขอบเนี่ยตั้งเป็นกระด้งเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่า มีเหรียญไม่กี่เหรียญเท่านั้นนะครับที่ต้องบอกว่าขอบปิ้นขนาดนี้ถามว่าทำไมเงินปิ้นเยอะกว่าทองแดงเงินมันนิ่มกว่าไงครับการปิ้นมันก็เลยเยอะกว่าเห็นไหมครับมันปิ้นเยอะกว่าเพราะมันนิ่มกว่านะครับแล้วเหรียญเงินมันบางกว่านิดนึงนะครับมันจะบางกว่านิดนึงนะครับอันนิดเดียวนะครับ เนี่ยขอบปิ้นตั้งผมถึงบอกว่าทองแดงปิ้นทองแดงเนี่ยนะครับต้องมีปิ้นตรงไหนก็ได้มุมใดมุมหนึ่งของเหรียญนะครับต้องมีปิ้นเพราะว่าถ้าไม่มีปิ้นเนี่ยโอกาสเก๊เลยนะครับโอกาสแท้ยากมากนะครับโอกาสแท้ยากมากนะครับ เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมครับผมบอกว่าพลิกหลังนะครับคุณดูตรงนี้ เป็นแอ่งกระทะเล็กๆนะแล้วเม็ดนี้เห็นไหมคุณจำเม็ดนี้ให้แม่นนะครับเม็ดนี้เห็นไหม มันมีเหมือนทองแดงเห็นไหมแล้วมันคมกว่าทองแดงเพราะว่ามันเป็นเงินไง เงินมันนิ่มกว่าไงเห็นไหมครับเห็นไหมก้อนนี้คมกว่าทองแดงเห็นไหม คมกว่าเห็นปะ คมกว่าชัดกว่านะชัดเจนกว่าทองแดงเห็นไหม เมื่อวานนี้ให้ดูทองแดงอ่ะแล้วดูนี้ ตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันแตกตรงนี้ ปลายยันตรงนี้ที่เป็นรอยแตกมันคมกว่าคมกว่าแบบเห็นได้ชัด เห็นไหมครับ เห็นไหม มันคมกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับคมกว่าแน่นอน นะครับอันนี้คือจุดเด่นของการที่เป็นเงินนะครับและผิวเนี่ยตึงนะครับเส้นโอ้โหเส้นสายรายละเอียดเนี่ยคมชัดมากนะครับอ่ะสุดท้ายครับมาดูตัวตัดนะตัวตัดผมบอกไปแล้วว่า ตัวตัดของหลวงพ่อแดงเนี่ยนะครับมันจะเป็นบ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นบ่าเนี่ยเห็นไหมความที่เขาเรียกว่าผิวกระจกเนี่ยความสวยงามเนี่ยเห็นไหมผิวกระจกเลยไหม เนี่ยเป็นบ่าเห็นไหม เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับเผื่อไม่เห็นครับเห็นไหม เนี่ย เป็นบ่า เห็นไหมครับเป็นบ่าสองฝั่งเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเป็นบ่าเลยขึ้นมา ชัดเจนเห็นไหมครับเป็นบ่าเห็นไหม เป็นบ่านะครับเดี๋ยวให้ดู คือให้จะเทียบให้ดูแล้วผมจะบอกว่าทองแดงเนี่ยนะครับมันจะหนากว่านิดนึง เดี๋ยวเทียบดูนี่เงินนะครับเงินกับทองแดง นะครับ ทองแดงเนี่ยนะครับมันจะหนากว่านิดนึงเห็นไหม นิดนึงเงินมันจะบางกว่าแล้วมันจะปิ้นเยอะกว่านะทองแดงมันจะหนากว่าเห็นไหม นี่ผมมีทองแดงอยู่ด้วยเลยนะครับ แล้วคุณเห็นบ่าไหม บ่าเดียวกันเห็นไหมครับ บ่าเดียวกันแต่เงินเนี่ยนะครับความที่หนึ่งเหรียญมันบางนะครับ เส้นรอยบ่าเนี่ยมันก็จะมีน้อยกว่าทองแดงมันจะไม่ค่อยชัดเจนเหมือนทองแดงนะครับมีเหมือนกัน มีเหมือนกันนะครับเห็นไหม มีเหมือนกันแต่ความชัดเจนเนี่ยเงินมันจะน้อยกว่าเพราะว่าเงินมันบางกว่านะครับมันก็เลยไม่เห็นความชัดเจนของบ่าที่ชัดเจนเหมือนทองแดงนะครับ แต่เมื่อกี้ผมบอกว่าเหรียญนะครับหยิบขึ้นมานะครับอย่างนี้หยิบขึ้นมาตรงหน้าเหรียญปั๊บนะครับท่านจะเห็น อะไรนี่ครับเดี๋ยวผมวางให้ดู นะครับ วางเท่ากันนะวางเหรียญ ในมิติเดียวกันนะครับเห็นตัวตัดไหมครับเห็นร่องไหมครับ เห็นร่องไหมครับ อันนี้นี่ทองแดงนะครับอันนี้เงินเห็นไหมครับมีเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหม มิติเดียวกันเห็นป่ะร่องเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเพียงแต่อันนี้หนากว่าอันนี้บางกว่าเพราะว่าเป็นเงินนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมคม เหมือนกันครับคือตัวตัดเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับสุดท้ายเนี่ยพระทุกอย่างนะครับพระทุกอย่างเพื่อนๆครับท่านต้องมาดูตัวตัดนะครับ ท่านต้องมาดูตัวตัดตัวตัดเงินตัวตัดทองแดงนะครับถ้าออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกันมันต้องตัดเหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างแค่เหรียญนี้เป็นเงินแล้วผมบอกอย่างหนึ่งว่าเหรียญเงินเนี่ยเหรียญนี้สวยมากสวยแบบลงปั๊มเงินออกมาแบบขาวโบ๊ะเลยนะเหรียญนี้ผมบอกเลยว่า มูลค่าเนี่ยหลายล้านบาทนะครับ เอาผมใบ้ง่ายๆแล้วกันนะครับผมใบ้ง่ายๆแล้วกันนะครับเกือบ8หลักราคาจริงคือเหรียญเงินเนี่ยถ้าสวยอย่างนี้นะคือต้องบอกว่าสวยนะครับคือสวยอย่างนี้เนี่ยราคาเกือบ8หลักนะครับ7หลักนี่มันมีอยู่แล้วนะครับ7ทองแดงเหรียญนี้ก็7หลักแล้วครับเนี่ยทองแดงเหรียญนี้ก็7หลักแล้วแต่ถ้าเงินแบบนี้นะถ้าสวยวีดขนาดนี้นะแชมป์ขนาดนี้นะครับผมบอกเลย8หลักเพื่อนๆครับ8หลักครับผม อย่างนี้เหรอ เหรียญนี้ผมไม่ได้ขายนะคือเจ้าของเนี่ย ผมขอเอาของเขามาไลฟ์นะครับต้องบอกว่า ซื้อเขามาไลฟ์นะครับเช่าเขามานะครับเจ้าของเนี่ยผมไปอ้อนวอนเช่าเขามานะเหรียญนี้นะครับไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะเหรียญนี้คือ1ใน83เหรียญนะครับ1ใน83เหรียญนี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อเงินนะครับต้องบอกเพื่อนๆครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเมื่อวานให้ดูทองแดงเหรียญนี้ไปนะครับเมื่อวานให้ดูทองแดงเหรียญนี้วันนี้ให้ดูเหรียญเงินนะครับก็ต้องบอกเพื่อนๆครับว่าจริงๆแล้วเรายังมีพระอีกเยอะแยะมากมายนะที่จะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพียงแค่ขอให้เพื่อนๆได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับเราก็จะเอาความรู้ความเข้าใจนะครับมาแบ่งปันมาสอนมาแบ่งปันให้ดูกันเอาของหายากๆเอาของแพงๆเอาของที่มีมูลค่านะครับมาแบ่งปันกันนะครับเรื่องราวความรู้ตรงนี้นะครับขอแค่ท่านแชร์ให้เราเท่านั้นนะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกแล้ววันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับมีพระเครื่องมีเรื่องราวอะไรจะมาเล่าให้ฟังก็จะเอามาให้ดูกันนะครับใครมีพระอยากปล่อยผมเช่ามาได้พันทิพย์กลางวันชั้น3ตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นนะครับเรารับเช่าพระนะครับตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านนะครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นเสาร์อาทิตย์ไม่ได้เข้านะครับมาได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับทั้งเพื่อนๆ Facebook นะครับทั้งทาง YouTube ด้วยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพัดคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028